สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันตรุษจีนนะครับ นี่นะครับบ๊ายบายกันนี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จ้า ครับผม ตรุษจีนนะครับ สวัสดีปีใหม่จีนนะครับ 2564 นะครับผม วันนี้มาไหว้ บรรพบุรุษนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผมญาติพี่น้องมาครบทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ นี่นะครับ กับข้าวเยอะๆเลยนะครับผม มีเป็ดนะครับ เป็ดปักกิ่งมีทุกอย่างนะครับ อาหารเยอะๆนะครับผม
รู้จักกันให้หมดนะลูกนะนี่อากงอาม่าเขาทำไว้เพื่อให้ลูกได้มารู้จักกันนะ ว่านี่พี่น้องกันทั้งนั้น
เอาไปว่าไป
เดี๋ยวเจอกันข้างนอกไม่รู้จักกันไปตีกันทำไงอ่ะ
พี่น้องหมดเลยนะนี่ตรงนี้นะ โอ้
รู้จักไหมใคร
จะไหม
อันนี้พี่ฟูอันนี้พี่เอิญ อันนี้พี่
พี่น้อง
อ๋อพี่เชฟ
ก่อนเด็กๆลูกแม่ทุกคนเลย ไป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 ก่อน ยืดยืด เอา
มึงเลยเด็กๆแบบนั้นแหละ
ลูกขอปีนี้ขอได้เมียคนนี้
ปันนั่น
ฮะ
ไม่ต้อง
ดูด้วยดูด้วย YouTube
วัว
รู้มุมด้วยเหรอรู้มุมกล้องด้วยเหรอ
พูดได้เลยกล้องมีลำโพงมี
ของคนนู้นจับตะกร้องเอาเลย
ฮะ ประตูไม่ได้ดิ ต้องทำดี
แต่นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวต้องรับชมนะครับ เดี๋ยวต้องมีมันมี3ตัวนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม
ตัวนะคะ3ตัว
เดี๋ยวต้องมีการจุดประทัดนะครับเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับผม
3ตัวค่ะ
อย่าเลื่อนไปช่องอื่นนะครับ ช่วงนี้พอเดี๋ยวมีการจุดประทัด3ตัวตรงนะครับ เดี๋ยววันที่16นี้นะครับไม่รู้ถูกกินนะถูกเบอร์ นี่นะครับเป็นวัฒนธรรมของตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ผมมีปู่ย่าตายายนะครับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เราต้องมาไหว้นะครับ ผม ให้เขาได้ มีความสุขนะครับ เราก็ได้ดีนะครับ ทุกๆทนนะครับ ปีหน้าก็อ่านเฮงๆนะครับ เรือกันทุกท่านนะครับ ผม
ไปบ้านคนมั่งนะ
ครับผมตรงนี้ครับ
มาบ้านคนมั่ง
นี่นะครับของดีๆนะครับของกินของดีนะครับวันนี้นะครับพ่อเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับ เดี๋ยวติดตามการจุดประทัดนะครับ3ตัวตรงนะครับวันนี้นะครับผม นี่นะครับทำกับข้าวเช้าๆนะครับตอนนี้เริ่มประมาณบ่าย 2นะครับนี่การไหว้นะครับผม ครับ
แล้วก็หย่อนเล็กลงมา อะไรคือเลขเด็ด
ดูนะครับ เลขเด็ดเลขอะไรครับซื้อได้เลยนะครับซื้อมากซื้อน้อยนะครับถูกก็อย่าว่ากันนะครับผม นี่นะครับโอ้โหนะครับมี2ตัวครึ่งนะครับ2ตัวครึ่งนะครับตอนนี้ไปดูเองนะครับ32ไม่รู้อะไรครับไม่รู้เลขเป็นเลข3นะครับ เช็คดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์กด subscribe ให้รินกินเที่ยวบ้านๆด้วยนะครับผม นี่นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับผมวันนี้นะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับผมนี่นะครับตรุษจีนนะครับปี64นะครับโชคดีนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายด้วยนะครับ โชคดีนะครับผม